สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครัวคุณฝนอีกรอบนึงทำ ข้าวซอย12ปันนา เราก็จะมีเครื่องใช้เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กลวกเรียบร้อย เอาละค่ะ มีเครื่องปรุงนะคะ มันจะมีน้ำหน้าข้าวซอย1ช้อนน้ำพริก ต้นหอมผักชี น้ำปลา พริกป่น แล้วแต่ตามใจชอบค่ะ น้ำตาลทราย แล้วแต่ชอบหวานไม่หวานซีอิ๊วดำ แค่นี้ค่ะ แล้วเติมน้ำได้เลย โอเค เติมน้ำเสร็จหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใครชอบมะนาวก็บีบมะนาวได้เลยค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ กินกับผักสดได้เลยค่ะ